หลายในมือนี่พุ่นอ่ะได้หาปลานิลใส่ใหญ่ ครับมื้อนี้เฮามาหาตกปลานิลใหญ่ ก็แล้วครับมื้อนี้ไปหาปิ้ง นี่ครับ
สูงๆเออนั่นละ
เออเอาเบิ้งใหญ่บ่ใส่เหนียว
อย่าไปปล่อยมันอย่าไปย่อน เห็นเห็นนี่แล้วอู้ตัวใหญ่ตัวละ
ประเดิมประเดิมประเดิม ใส่ได้นี่เอาบ่นี่ ปลาปล่อยอยู่บ่คือปลาเอา
เอา
เอาหรือปล่อยนี่โอ้ยมัน
ปลาไฟตัว
ตัวมุ่นๆเนี่ย
เออมันมุ่น
ปวด
พันชิวซี่อยู่นะ
เออ
นั่นแหละถุงเขาอยู่ไหนล่ะ
กระบอก
ไปคนละเป๋าตัว
ปวดไปเบิ้งปลาอู้ยปวด
เฮ้ยเนาะ
ฝ่ามือหนึ่งพอดี
เรียกเครื่องล้วน
แก้ว
ล้วนเลยวะ
ข้ามือเลยนี่
ที่จังมักสั่ง
เออไปไกลๆโลด นั่นละนี่แหละแก้วนี่ นั่นละระยะน่ะทำการเลยนะ เอาแล้วเฮ็ดดีเฮ็ดดีกูด อยู่บ่นก
มาทันมาทันมาทัน
บ่ทันติมันปลาขาดบ่วัดแห้งหลาย เอาอันนี้ก็มาแล้วทั้งนี้อุ้ยยังมามาบ่นี่บ่ต้องเซาวิแห้ง
คือขั้นหลุดเสียง
เออ เป็นไดเป็นไดปลาปล่อยบ่นี่ ปล่อยไว้บ่ตัวนี้ อุ้ย
ปลาปล่อยไว้นี่แม่
มันหน่อยเนาะ ติดหญ้าติดหญ้า เออ ใส่ใส่ถือมาเบิ่งเนี่ย เออ เบิ่งเบิ่งเบิ่งอู้ยตัวปลาซ้ำคนบ่ล่ะ
แต่สร้างมาดูมัน
อุ้ยแจ๋วแจ๋วพูน มาบ่อนี่บ่ต้องว่างเบ็ด พูนอุ้ยมาแล้ว แต่บักใหญ่ๆครับปลาเบิ่งห่วง พูน มากหน่อยเด้อสิสีค่อยๆยก เอาโลด
เอาแม่เอาแม่
นี่เอาว่านี่ใส่นี่เอาไว้นกนก
อุ้ยใส่งามขนาดนี้
อู้ นกไปไหน เอาว่าใส่นี่เอาว่านี่ไปเผานี่
เออ
โอ้ย
เอาไปเอาแม่งเกี่ยวแล้ว
โซ่เบิ่งไงบ่นี่พ่อได้เผาอยู่ว่าปลาบ่นี่
พ่อเด็กปนอยู่ครับ
บ่
เอาคนไม่ไป
พ่อเผาอยู่ว่าปลาโตปลาไหม
เออ
เอ้ยพูด
ไงงอก
เสียเบิ่ง พ่อได้เผาอยู่บ่เสียเบิ่งเนี่ย
โอ้ยพ่อเด็กปนอยู่ครับ
อู้ยปลาพวกนี้ถือไปเลยบ่ต้องว่าง นั่น บ่อยู่ซ้ำ
เหลือ
อยู่เอา ทุกปลาพวกนี้เขาต้องถือไปเลยครับพูดตาตาดไม่หรอกพูด
เป็นไงแม่เอาแม่ยก จึง
อยู่วะล่ะ อยู่ละติ
นี่ว่าพ่อว่าจิยักมากเบ็ดให้ไหมนี่ของอาจารย์ท้อนนี่ต้องเอาให้ แล้วกันนี่อยู่เดี๋ยว
เฮ็ดบ่ทันเนาะแต่ละ เตรียมตัวบ่ทันเดี๋ยวว่าซั่นเอ้ยมาบ่ดิน้อยๆปล่อยๆโอ้ยน้อยโพดดิ
นั่น โอ้ย ปล่อยแตะป่าแล้ว
เออ เงียมันดีเนาะ
มันบ่ไหว
สายเลือดนักสู้ มึงสูเดี๋ยวมึงสูไป
สารนักล่าเนาะเนี่ยเขาโพดไปแล้ว
อืม
เนี่ยโพดเนี่ยยานี่นี่กับอีสานนักล่ากันนี่นี่
แม่น
ร่มกับขีแดกแล้ว
เนี่ยเจะของเฮ็ดมาบ่เช้ากินบ่กิน ได้ปลา เจ็ดแปดตัว
เอาเอา อยู่วะนี่อยู่ตัวตาตาดมาถูกพุ่น
ออกหกหก
เออ
ยังไม่ออกหกหก
ปื้อพุ่นพอสอดิ เอาเอาอันนี้ก็ลากแล้วเอาเอาน้ำบ่ทันน่ะเบิ่งนี่อู้ยยังว่า
กำลังจิบปั่นเลย
เหียมันดียังว่าบ่ต้องปั้น พุ่นทั้งนี้ก็เอาขึ้นมาแล้วสวนสวนกันอยู่ อือพุ่นตัวปลา
พู้นน่ะเอ้ยแม่บักใหญ่
อือ เขียวบ่ตัวปลา
ปลาปล่อยตัว
ปลาปล่อยได้น่ะ
ปล่อยได้ดิ
โอ้ย พี่พี่มาอีกแล้วพุ่นยังว่าเอาน้ำบ่ทันยังว่าปลาบ่นี่ อือ พูดโอ้ยตัวนี้หน่อยแท้ปล่อยตัวนี้
น่องน่องมัน
นกนก เสียนนกก็มาแล้วบัดนี้เอ้ายังว่ามาบ่นี่
ได้ก็ได้ปลาปล่อยดอกกู
เออ ปล่อยอยู่บ่
กูกับเบิ่งนี้ ถึงบ่น่ะ
บ่ ต้องหาใบเนาะ
คือหาไปเลยบอก
ถือหาไว้ได้บัดนี้โอ้ โอ้ยปลาปล่อยอีดีแหละตัวหน่อย
คันมันออกไอ้คันแม่นมันออกไอ้นี่ก็บ่
โอ้ย
มันออกตัวหน้า
ปลาปล่อยปลาปล่อยสายหวาน สายหวานทำงานแล้ว มาโลดลากมาโลด ยังว่าบ่ต้องว่าง
อ่าใส่หวาน
พูด มาบ่นี่โอ้ย เดี๋ยวเช้ามีแห้งเอายาเบาหวานมากินพร้อมไปมา
ความดันนี่แหละ
ความดำขึ้นหมด <laughs>
เอายาเหมือนผ่ามาบ่นี่ขอสิเอายาความดันมาพร้อมเนี่ย
ตัวใหญ่
เออ
ลูกฮะ
ตัวใหญ่มาก
เออพูดเออ น้ำบกเลยพูดละอู้
ใส่บิ๊กเลย
แก้วไปเก็บอู้
ตัวงาม
แต่ตัวงามบาดนี้มื้อนี้
เอามาอาทิตย์
อยู่วะอยู่วะ เอาได้ยินเสียงหลอกแล้วบาดนี้
เยี่ยมหวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ
หมากเด็กมันน้อยมันก็เลยเล่นสายหวานๆหน่อย
สายหวานสายหวานมาแล้วพุ่น บ่นี่ยังว่าโอ้ย เอารถมาขนเอารถอย่างไรหลาย
หมากเบ็ดผมมันน้อยผมเลยเล่นสายหวานหน่อย
ตัวหน่อยแท้ ตัวหน่อยนี่
หน่อยแท้ ก็บ่หน่อยได้ดิ
ก็บ่น้อยปานใดดอกพู้นน่ะ
มันกลม
มันมันม่น
เออมันม้วน
เออ
บ่น้อย
คน
แต่บักใส่บิ๊กๆครับหกขีดเจ็ดขีดแจ๋ว
ใส่สดใส่สด
อ๋อ
โอ้สู้ตีเท้า ได้น้ำหวานแล้วสู้ตีบานี่
เออ ถือไว้โลดยังว่าบ่นี่มันนั่นนั่นนั่นเป็นได
ข่อยขี้ข้านมายังอยู่สิว่าถือเมียมันสิก่อน
เออเอาคุณ
เออ
ให้มันเลี้ยวซะ
<laughs> เออมันเดี๋ยวซะเอาตั้งเตียก็ตีปลาสวายพุ่นน่ะ ตกปลานิลมันตกปลาสวายเนาะเอาเงียไปไว้พุ่นเลยเอา สายหวานมาแล้วเนี่ยเอา อาบ่นี่มันตรงจังซี่แหมตะเพียนติ ใหญ่บ่
โอ้ โอ้
พูด
โอ้
หมายนครขอป้าแล้วว่า
โอ้ ยหัวสัก
โอ้ใส่สวย
ปอด พนักงานเตรียมพร้อม
ปวดอู้น้ำบกเลยบ่อู้ตัวนี้แหม่
ปอ ด
ปาดหนึ่งหนึ่งอู
อือ้คักคักคัก
อู้ตัวใหญ่แท้บัดเนี่ย
คัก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 
แก้ว
นี่นั่งอย่ามาตัวใหญ่
เออ
ของอาจารย์เราตีลงหน่อยรอบไปรอบไปสอบอารมณ์
อย่างวะ
บ่อยู่ซ้ำ บ่ทันซ้ำ ถือไปโลดยังวะบ่นี่
ไปทางอาจารย์เบาเหรอว่างแล้ววันนี้
อยู่ นั่น
ไหมได้นี่
อยู่บ่บาดนี่สายหวานบ่
เยอะ
อย่าจื้อ อย่าจื้อ บ่นี่บ่ต้องห่วงครับตีลงไปถือไว้ก็ได้เบ็ดน่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
นั่นอย่ามาจังสัน
ปวดเบิ่งนี่ตกปลานี่มันตกปลาสวายเด้มันตกปลานิลได้นี่ เออนี่ช่วยด้วยของแท้แบบนี้ เออน้ำบกแท้ตัวนี้ ใหญ่ๆอีกแล้วใหญ่อีกแล้ว
โอ้ละครสวยป่ะ
บ่ขึ้นเลยว่ะ
ยกบ่ขึ้นเลยว่าอู้พูดเอานี่เบิ่งบู๊ยตัวนี่แม่ บาดเบิ่ง
มาแม่มาแม่มาเบิ่งแม่
โอ้ยนั่น
โอ้ยพูดล่ะ เบิ่งเบิ่งบู๊ย ตัวนี้มันใหญ่คักแถวขึ้นยกมาเบิ่งได้นี่ บาดพูนเบิ่ง ไปนั่งตกอ่ะ
ว้ายขาหลอก
ขาทอกเอาคือหมุนตั้งนั้น ขาลอกข้างแล้วบัดนี้โอ้
แม่แม่ขาทางฝุ่นมันหลวม
เออขาหมุนมันหลวมหมุนเขา
โอ้โหเอาจนโอ้ เอาจนขาหลวมเลยที
หวยมันกินดีป่ะนี่เนาะ รอมึงตี
จนขาหลวมเลยบ่เดาขาหลวมมือขาลอย
เอาแม่
เอาแม่อันนี้ก็เอาเลยนี่เอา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 
สายหวานอีกแล้ววะ
เดี๋ยวเอาแล้ว ยังว่าอู้ยฝุ่นเบิ่งตัวปลาฝุ่น บ่ต้องห่วงยังว่า บ่นี่ นั่งคือตกเล่นนี่
นางก็ตกเหล็กก็ยังเฮ็ดเด่นอยู่ดี
เออก็ยังเฮ็ดเล่นนี่แหละบ่ต้องเฮ็ดดีดอกฝุ่นมาอีกแล้วฝุ่น
สายหวานนี่สายหวาน
เดี๋ยวจักรถปลาบ่นี่
ร้องขอชีวิตเลยเชียว
เออ ไปอยากม่วนก็มา เฮียเท่าใด
น้ำมันดีพ่อ
มานี่ตัวใหญ่เลย
นี่แต่ตัวใหญ่ขั้นนี่กินนะ ขั้นนี่กินแต่กินแต่ตัวใหญ่เด้
หน่อยๆก็ยังขั้นหน่อยๆเลย
ว้าย
เป็นตาหักแต่ปากบ่เว่อร์แล้วตาปากมันใหญ่
โอ้ถึงผัวถึงเมียบาดนี่
ที่สายหวานนี่เดี๋ยวมันขับ
เออ
อยู่ตัวนั่น
อยู่มาลอยมันคือลอยมาจังซั่น
หยอกหยอก เออ นั่นละ ไอ้นี่เป็นสูง ตัวใหญ่แต่บัด
ไอ้อย่าเฮ็ดหลุดเด้อล่ะ
นกขึ้น
เออเอากอดเมียจะ
เออ
ขอท่าขอท่า
เอาใส่กระสังใส่กระสัง
เออ
เอาไปนี่
พอที่พอที่ยังไม่ใส่พอเลย
เออเอาทกวัดได้บัดนั่นโอ้ย <laughs> เอาแล้วคนเด็ดผมเป็นกระเดียดเอาหมุนก็อีกหมุนก็อีก
ปิดปิดเขาปิดหน้าลอง
ปิดก็อีกครับเออนั่นแหละหมุนก็อีกคือเขาได้หลายรถเอาหมุนบาดดิ
โอ้ยแต่กลัวมีก็ย้อน
ยัง
แต่กลัวมีฟันมาถึงเพียวเว้ย
นี่เราปล่อยไว้ยังสั้นละ
เอาบ่อยู่หรอมั้งคือเป็นเบาๆโอ้ย
อยู่
เออ
เออเอา
โอ้ตัวใหญ่ตัวเนี่ย
เอาปลาบัวนี่ยังกว่าเอา
ลงไปเลย ทิศอันนี้
เออ
อุ้ยตัวใหญ่
พี่หนาหลอกก็ไหม
ตัวใหญ่เลย
ว่าวันถือโทรศัพท์
ตัวลึงตึงตั้งเลยบัดนี้เอา
อันนี้
ใส่หวานมาเลยเบ็ดอาเด้
ร้านมันได้ใส่ดิเออ แก้ววะใส่นี่ไปหนึ่งวะ
เอาไว้เอาไปเผา
ใส่ไว้ไปใส่ไว้ใส่ไว้
ใส่ไว้ใส่ไว้เดี๋ยวไปให้แม่ดอก
เอา
ใส่กระสังไว้ใส่กระสังไว้อุ้ยตัดตัดมาเลย
ตาตาดไม่ลงผุนเอาเป็นไดบาดนี่
ภาพเห็นจริง
ของแท้บ่
คืออยู่
ๆชั่วโมงเดียวอ่ะ
ชั่วโมงเดียวยี่สิบโล คัดไปเลยยังไงคัดไปเลย คันหน่อยเขาก็บอก
ตัวใหญ่อยู่ด้วยนะ
โอ้
นี่
แม่นี่แหละ
เออแต่นี่นะรุ่นนี้ว้ายเอามาส่งไปถึงทีบ่นี่
ครับ
ไปพุ่นละแก้ว
ไอ้กระสังเขาใส่รถ
ยังว่า พอดีเศร้าพุ่นจักพุ่นก็เอาว่านะพุ่น เอายังว่าเขาจะเอาปลาพอ บ่พอชั่วโมง
หมากมันน้อย
มากล่าเบิดเดี๋ยวต้องวางไปหน่อยนะ
มันน้อยหมากมันน้อย
เดี๋ยวพวกแม่
มันหวานไว้
คือคือ
อาจารย์
ฮะ
ไม่ใช่เบ็ด
เดี๋ยวมือไม้มัด
เติ
มน้ำเติมน้ำเติมน้ำ
หมอน้ำแห้งแล้ว
ตัวน้อยนะผมก็ตัวน้อยคือ
เอายาเบาหวานมากินพร้อมมันเมื่อย
เออได้อยู่ได้อยู่
โอ้ยอย่าว่าจังช้า อย่าว่าจังช้า
เออ
เศร้าไปพักผ่อนนะ
พูดมาแล้วคุณ
สายเลือดนักสู้ธรรมดาเหรอ
เอออู้ยเบิ่งใส่เนี่ยเอา
โอ้ยอ๋อสายหวานแมวโอ้โพดโพ
คุณได้สายหวานเว้ยแก้ว
ลูกกินเลยเอาแต่
เฮ้ย ไปไป
เจ้ากลับบ้านแล้ว
เจ้ากลับบ้านนี่ตีลงไปวันหนึ่งเย็ดได้หน่อยกินหรอ
เจ้ามาแต่เช้า
ยกปลาให้เราเบิ่งก็ได้
เออ
นี่ครับ
บ่อืดบ่งจอดรถน่ะ
รถอ่ะคุณต้องพูดสารถ
มองจอดรถ
จอดถึงคู่สาก็ได้
เอาแล้ว
เอาเอาเอา
มานะขวัญนะ
เอาเลย
ขวัญนะไม่แลกจ้า
เอินด่าโอ้ย
ยังคือเอาขึ้นพร้อมกัน
คือเอาขึ้นพร้อมกันเบิดบาดเดี๋ยวเอาบุกนกคือเอาตัวใหญ่ที่นก
โอ้ยหลอกหลอกเป็นอายที่ว่า
นี่เด้อันนั้นนี่มาไทยหันมาเบิ่ง
นี่นี่เออเอ้ยพูดเอาโอ้ย
สายหวานสายหวาน
เอาสายหวานเขาอีกแล้วคุณนะเอาคุณนะเอาอีกแล้วกินฟอบกันเลยดิ พี่พี่เจ้าพี่ก็ใหญ่เอา <laughs> พูดเอาอีกแล้วคุณเอา
โลสี่สิบ
นี่เด้เราเบิ่งได้เป็นหยัง
ดิเอามือใส่เบิ่งนะ เวลาอู้
แก้วแก้วแก้ว
ปลาหนึ่งปลาหนึ่ง
ว่าง
อ้าวมือนี่สิเมื่อได้เอากินข้าวมือเลยตีพอละตีลงไปบางหันนี่
โอ้เอาน้ำปังใส่ไง
โอ้ย
โอ้ย
พูด
เสียเปรียบกันสิละ
เป็นไดเป็นไดมาอีกแล้วคุณอ่ะ
โอ้
ช่วยด้วยช่วยด้วยอาจารย์หนุ่มอาจารย์พรเหนื่อยแล้ว
เออเอา
จะแล้วแล้ว
เป็นได
ปวดอ่ะ
ใหญ่บ่ใหญ่บ่เออแก้วกินจัดกับจัดบุญนะ
เอ้ยขนมปังสั้นได้เลยนี่
เออกินนมปังอีกเออเบิ่งเบิ่งเบิ่งส่งงานมื้อนี้สิเมื่อแล้วพุ่นล่ะปลานิ่น
ไว้แล้ว
พุ่นล่ะใส่อู้เบิ่งครับใส่ปลานิ่นใส่ใหญ่ๆในมื้อนี้อื้อแก้ว
เออนี่ไปไงไงล่ะ
หาบหาบครับมื้อนี้
ผมบอกเลย
พูนครับผมมาหลายในมื้อนี้พุ่นน่ะได้หาบปลานิ่นใส่ใหญ่ๆครับ